สวัสดีค่ะ มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกดก็อยู่ที่บ้านของเกดเองเลยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เราจะต้องกักตัวหรือว่าเอ่อเป็นช่วงโควิด สิบเก้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอยู่บ้านเฉยๆ ไม่มีอะไรทำนะคะ เกดก็เลย <laughs> ปลูกต้นไม้นั่นเอง ปลูกเยอะมาก แล้วก็ตัวที่เกดชอบมากๆเลยก็คือแคคตัสนะคะ หรือว่าต้นกระบองเพชรนั่นเอง แล้วก็จะเล่นอยู่ประมาณสองสายพันธุ์เท่านั้นเองนะคะ ถึงขั้นซื้อโรงเรือนนะ เพื่อมาปลูกน้องเลย <laughs> งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเป็นการเปิดคลิปแรกของการเล่นต้นไม้ของเกดแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวในอนาคตคลิปต่อๆไปก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรแบบนี้อีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูโรงเรือนของเกดกันว่าข้างในโรงเรือนเนี่ยมีต้นอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ProGress แปดสิบเก้า
อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของโรงเรือนของเกดเองอาจจะมีเสียงแมวเข้ามารบกวนนิดหน่อยนะคะ เพราะมีลูกแมวเพิ่งที่จะเข้ามาคลอดเลย อ่า เข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะ อึ๊บ อืม มันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะ มันก็แบบว่าเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเกดต้องมีอันนี้กั้นด้วย เพราะอะไร กันแมวเข้าค่ะ <laughs> อ่า เดี๋ยวให้ดูภาพรอบๆก่อนนะ ปึ๊บ มาเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยที่ต้นแรกๆเลย คือเกดอะเล่นเฉพาะแบบพวกตระกูลไม่มีหนามตอนแรกนะคะ เพราะว่าเกดกลัวหนามมันจะบาดมืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นกลุ่มตระกูลแอสโตรไฟตัมนะคะ แล้วก็เริ่มต้นจากต้นเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ก่อนนะคะ อ่า อันนั้นคือแบบว่าเหมือนจุดเริ่มต้นกระบองเพชรยังแบบว่าทุนไม่เยอะก็แอสโตรไฟตัมเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็เริ่มมาเป็นยิมโน พวกนี้คือตระกูลยิมโนนะคะ ก็จะเป็นแบบพวกที่แบบมีหนามขึ้นมาหน่อย แต่ว่าน้องด่างน่ารักก็เลยแบบว่าซื้อมาแล้วซึ่งขนาดใหญ่มาก อ่า แล้วก็มีเป็นไซส์เล็กๆด้วยที่แบบเพิ่งเพิ่งคลอดออกมา นี่นะคะ ปึ๊บ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เริ่มลงทุนมากขึ้น เป็นแอสโตรไฟตัมไซส์เบิ่มเลยทุกคน ดูนะ ดูกำมือพี่นะคะ นี่ ใหญ่พอๆกับกำมืออะ ใหญ่มาก ใช่ไหม ต้นใหญ่มาก ประมาณ สิบถึงสิบห้า นิ้วได้ ใช่ ต้นใหญ่ นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกยิมโน ส่วนมากจะเล่นยิมโนกับแอสโตรนะ อืม ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกัน นี่ค่ะก็จะเป็น เอ่อ แอสโตรไฟตัมเหมือนกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยเล่นเป็นรุ่นธรรมดาก่อนที่แบบมันยังไม่ได้ด่างอะ่ะ แต่พอแบบเราเริ่มรู้จักน้องมากขึ้นนะคะ เราก็เริ่มมาเล่นด่าง ด่างต้นแรกที่เริ่มเล่นก็คือพวกตระกูลด่างเล็กๆ ต้นนี้ก็ แปดเก้าร้อยอยู่นะ <laughs> เกือบพันนะต้นเนี้ย พวกเนี้ย เซตเนี้ยค่ะ เซตเล็กๆเนี่ย คือราคาก็จะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงอยู่นะ แต่ว่า อืม เรารักเขานะคะ นี่ก็คือแอสโตด่างเหลือง อ่า แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มาเจอ ว่าเฮ้ย มันสามารถนำมากราฟได้นะคะ กราฟก็คืออะไร ก็คือการที่นำ เอ่อ ลำต้นของต้นอื่นเนี่ย นะคะ แล้วก็เอาแอสโตรของเราเนี่ยมาเชื่อมต่อกัน อืม แล้วก็ตัวเนี้ยมันมีหน่อออกมาแล้ว ที่น้องน่ารักอีกแล้วนะเนี่ย อือฮะ แล้วก็ไปได้ต้นบะล่มมาด้วยครับ นี่ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีหน่อด้วยทุกคน <laughs> อันนี้ใหญ่แล้ว โอ้ อันนี้ อันนี้ราคาค่อนข้างสูงที่ไม่สามารถที่จะพูดราคาออกมาได้ เราได้มาสี่ต้นนะคะ สองต้นนั้นกับสองต้นนี้นั่นเอง ไอ้ น้องใหญ่มากจริงประมาณกำปั้นมืออ่ะ อืม เนี่ย นะคะ ทึบ แล้วก็ หลังจากที่เราเล่นแอสโตรเสร็จใช่ไหม ก็เลยแบบ ไปลองยิมโน ยิมโนด่างนะคะ อ่า ที่เห็นสีชมพูนี่ไม่ต้องตกใจ เป็น เอ่อ โรยสตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจี ก็คือกันพวกแมลงที่มันอยู่ในดินนะคะ นี่ อันนี้น้องยังน้อยอยู่ โฟกัสไหม ปึ๊บ อ่า อันนี้น้องยังน้อยอยู่นะคะ อันนี้ก็ด่างนะ ด่างนิดๆ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะด่างเยอะ เนี่ย ส่วนด้านล่าง ด้านล่างนี่คือแบบไม่ได้ตั้งใจอะ คือไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเป็นช่วงแบบช่วงแรกๆที่เริ่มต้นเล่นต้นกระบองเพชรนะคะ ก็จะมาได้พวกเนี่ยพวกหลากหลายมานะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เล่นมาก ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรอะไรเงี้ยเท่าไหร่ แต่ก็คือมีมาด้วย ต้นเนี้ยเป็นต้นแรกที่เลี้ยง ซึ่งตอนนี้มันโอ้โหขยายขึ้นมาแบบสูงมากขนาดนี้แล้วนะคะ ใครรู้ ช่วยสอนกันหน่อยเถิดว่ามันต้องทำยังไงต่อไป ไม่งั้นมันจะยาวขึ้นไป ยิ่งกว่านี้ไหม <laughs> มันคือต้นอะไรด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้นแรกๆนะคะที่เลี้ยง อ่า ส่วนอันนี้นี่หลังๆแล้ว อันนี้เนาะ อุ๊ยมีราคาด้วยทุกคน เราควรที่จะหลบนิดนึง <laughs> แล้วก็จะมีนี่ อันนี้ก็คือเป็นนี่เหมือนกันนั่นแหละ ที่ที่บอกกันแหละว่าแบบเป็นช่วงแรกๆที่แบบไม่ค่อยรู้ว่ามันคือต้นอะไร ก็เอามาให้หมด อ่ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไลท็อปนะคะ ไลท็อปก็ไซส์ใหญ่มากเหมือนกันนะ อืม แต่เลี้ยงยากอะ รู้สึกว่าเคยเอามาเลี้ยงแล้วมันตายไปหลายต้นละ นะคะ อ่ะ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นแรกๆเหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้ ดูดิ มันยาวขึ้นมาอีกแล้วอะ ไม่รู้ว่าเพราะอยู่ในโรงเรือนหรือเปล่า มันก็เลยยืดหาแสงนะทุกคน แต่น้องน่ารักอยู่ ตอนนี้เนี่ยออกมาข้างนอกโรงเรือนแล้วนะคะ ก็มาอยู่ตรงช่วงหน้าบ้านอะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพวกต้นกระบองเพชรที่มันไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเอาเข้าโรงเรือนไม่ได้ ก็เลยเอามาตั้งไว้ที่ข้างนอกบ้านนะคะ แต่ว่าเก๊ก็ไม่ค่อยรู้นะว่ามันพันธุ์อะไรอะ <laughs> แต่มันอยู่บนไม้กราฟนะ แล้วก็มีดอกแล้วด้วยอะ คือมันโอเคมาก อ่า อาจจะมีต้น ขวางนิดนึง เนี่ยค่ะ เฮ้ย มันมีดอกแล้ว น้องใหญ่มาก อันนี้ใหญ่แบบกำปั้น คนสามกำปั้น โอ้ คือใหญ่แล้วก็ดอกน้องน่ารักมากทุกคน แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นตระกูลถังทอง นี่ ก็จะมีอยู่สี่ถังนะคะ ก็ถังใหญ่พอสมควรเลยนะ ประมาณสามกำปั้นเหมือนกัน นะคะ น้องน่ารัก อ่า ถ้ายิ่งมันโตขึ้นหรือว่าใหญ่มากกว่านี้นะ อ่า อีตรงด้านบนเห็นปะ อีตรงที่มันเป็นจุดๆอะค่ะ มันจะออกดอก แล้วก็สามารถเก็บเมล็ดไปเพาะได้เพิ่มด้วย อืม แล้วก็ด้านล่างก็คือต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งก็คือไปซื้อมา ช่วงนั้นเป็นช่วงแรกๆที่แบบเริ่มต้นเล่นกระบองเพชรก็เลยยังไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไร เห็นน่ารักก็ซื้อมาหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกตระกูลนี้ด้วย เนี่ย เขาเรียกว่ากุหลาบหินปะ ก็ซื้อมาเล่นด้วยนะคะ กุหลาบหินนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ที่เป็นตระกูลกุหลาบหินเหมือนกัน ซื้อมาเล่นเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เกดจะมาเพาะเมล็ดยิมโนให้ดูกันนะคะ ยิมโนก็คือตัวพวกนี้ เกดได้เมล็ดมาสามร้อยกว่าเม็ดเลย ตัวนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเก็บหน่ออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดมันไปเพาะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เสียงรถเสียงรถขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เกดจะมาเพาะเมล็ดให้ดูว่าเกดเพาะเมล็ดแบบไหน ซึ่งเกดเพาะเมล็ดแบบปิด เอ๊บ เดี๋ยวนั่งลงก่อน อันนี้คือพวกที่แบบว่าเพาะไว้อยู่แล้ว เห็นปะ เนี่ย พวกนี้นะคะ คือเกดเพาะไว้อยู่แล้ว อันนี้เพาะได้ประมาณจะเดือนแล้วอะ ซึ่งมันก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เห็นปะ อืม อันนี้เป็นตระกูลแอสโตรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเพาะยิมโนด่างให้ดูกัน งั้นวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง ProGresS 89 ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
เพียงแค่พิมพ์ว่า ProGress 89 หรือว่าพีลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ